สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดแมวเหมียวเข้าทุกงวดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเรามาเจอกันใน หวยลือลั่นสนั่นเมืองนะคะม้วนเดียวจบเลยลือลั่นสนั่นเมืองปล่อยทีเดียวสองใบรวดนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้างล่างนะคะเน้นห้าเจ็ดนะคะด้านบนนะคะอัดหกสี่และเก้าสี่นะคะม้วนเดียวจบเลยหวยลือลั่นสนั่นเมืองปล่อยทีเดียว สองใบรวดนะคะแนวทางเลขเด็ดหวยรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าข้างล่างนะคะเน้นห้าเจ็ดนะคะข้างบนเน้น อัดหกสี่กับเก้าสี่นะคะหวยออกวันที่หนึ่งเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขดังงวดนี้ หวยรัฐบาลหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ายังคงต้องจับตาเลขเด็ดเลขดังจากเลขเด็ดงวดนี้นะคะหวยไทยจากคนดังอย่างเช่นแม่น้ำหนึ่งเจ๊ฟองฟองเบียร์เจ๊นุกบารมีมหาเฮงดุยพลันหน่วยเนนน้อยนะคะ คนไทยบ้านหวยกุยซอกาวหวยโดเรนิวหวยไทยรัฐ นะคะใบ หวยเดรินิวหวยไทยรัฐนะคะรวบรวมหวยรัฐบาลแนวทางหวยไทยเลขเด็ดทุกสำนักมาให้บรรดาคอหวยได้ติดตามไว้นะคะเป็นแนวทางแทงหวย วันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก่อนที่เลขจะหมดแผงนะคะทำให้หาซื้อเลขเด็ดไม่ได้เลขมาแรงไม่ได้นะคะ นุ่มเนื้อหวยขั้นเทพนะคะขีด แดงนะคะสี่สามนะคะ กับห้าสามอย่าลืมซื้อหวยรัฐบาลนะคะงวดวันที่หนึ่งเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองใบตามมาติดๆนะคะบ้านไผ่เมืองพ้น รอบนี้นะคะแหวกแนวนะคะเด่นเก้าศูนย์นะคะหวยรัฐบาลนะคะสำหรับบ้านไผ่เมืองพลนะคะ นะคะห้า เก้าสี่นะคะแตกสามตัวตามต่อติดเลยสำหรับพี่สาวคนต้นไม้นะคะหวยรัฐบาลนะคะคัดมาแล้วเน้นเน้นงวดนี้นะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสองตัวตรงๆงวดนี้งวดที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจากเพจดังหวยลือลั่นสนั่นเมืองนะคะงวดนี้ไม่รอช้านะคะหวยลือลั่นสนั่นเมืองรีบปล่อยแนวทางให้คอหวยและนักเสี่ยงโชคได้ลองตามเลขที่ชอบ พร้อมทั้งแนะนำเลขเน้นนะคะที่ทางเพจคิดว่าน่าจะลุ้นได้งวดนี้ในสองใบรวดของลือลั่นสนั่นเมืองงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปล่อยรวดเดียวสองใบนะคะซึ่งวันนี้ Bright Today นะคะนำเลขเด็ดเลขดังงวดนี้นะคะหวยรัฐบาลหนึ่งกันยายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหวยลือลั่นสนั่นเมืองนะคะมาให้คอหวยและนักเสี่ยงโชคได้ตัดสินใจเพิ่มเติมในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้กันแบบชัดๆนะคะโดยมีเลขดังต่อไปนี้นะคะชุดแรกเน้นๆนะคะห้าเจ็ดแปดห้าแปดเจ็ดนะคะชุดเลขสองตัวบนล่างนะคะหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าสี่และหกแปดนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ร่วมรับชมคลิปนะคะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ